ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับผมก็ วันนี้นะครับผมก็ครบกำหนดนะครับผมครบ เวลาที่เราได้หว่านนะ คะน้านะครับผมแปลงนี้ก็หว่านคะน้าแล้วก็มีผักสลัดนะครับผมหรือผักกาดหอมนะครับผมซึ่ง ตอนนี้ ก็ ครบกำหนดแล้วนะครับผมก็จะทำการ เปิดดูนะครับผมว่าต้นกล้าเขางอกถึงไหนแล้วนะครับผม นี่นะครับผม งอกเต็มเลยนะครับผมท่านผู้ชม ดูใกล้ๆนะครับผม ต้นอ่อนนะครับผมคะน้างอกแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะทำการ เอาสแลนนะครับผมสแลนสีดำที่คลุมแปลงนี้ออกนะครับผม นี่ผมก็ได้คลุมไว้นะครับผมเพื่อ รักษาความชื้นนะครับผม งอกเต็มเลยครับผม งอกเต็มเลยนะครับท่านผู้ชม ดู
นี่นะครับท่านผู้ชม เห็นไหมเนาะ
ครับผมก็ ระวังช่วงนี้ก็ต้องระวังไก่ให้ดีนะผมก็ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เอาตะข่ายนะครับผมมาล้อม เพื่อป้องกันไก่เลยนะครับผม อันนี้ก็งอกแล้วนะครับผม นี่ ต้นกลางเล็กๆถ้าเราไม่เอาเซนออกเดี๋ยวต้นเขาจะยืดนะครับผม นี่ครับผม ผักกาดหอมนะครับผมแล้วก็คะน้านะครับผม แปลงนี้นะครับผมก็ อาจจะงอกหนาไปบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมก็ ย้ายนะผม เพื่อให้ต้นของเขามีความเจริญเติบโตนะครับผม แล้วก็จะได้ ใส่ปุ๋ยพรวนดินนะครับผม นี่ก็จะเป็นขึ้นช่ายนะครับผมขึ้นช่ายที่ผมได้หว่านลงแปลงนะครับผม มันก็จะงอกบางๆนะครับผม งอกบ้างไม่งอกบ้างนะครับผม ไม่เหมือนกับ แปลงที่ผมเพาะแล้วผมก็ ย้ายลงแปลงปลูกนะครับผม นี่ ผมจะให้ดูอันนี้ ก็จะเป็น มะระขี้นกนะครับผมที่ผมได้เพาะลงในถาดนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ งอกแล้วนะครับผมก็ยังเตรียมแปลงไม่เสร็จเลยนะครับผมมันแต่เตรียมแปลงปลูกแตงกวา นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาติดตามการเจริญเติบโตในวันต่อไปนะครับผมก็ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับผมที่ เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะครับผมหากชอบก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องสวนเกษตรนายชูด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ